สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เจ้าสาวหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม เหวอจู่ๆถูกรุมแบกเข้างาน สามีสุดหล่อยืนรอรับตัว ใครเห็นก็อิจฉา ชาวเน็ตแห่แชร์ภาพงานแต่งงานของคู่รักในมณฑลหูเป่ยประเทศจีน เจ้าสาวที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ถูกชายสี่คนหามจากถนนไปยังสถานที่จัดงานแต่งงาน แขกเห็นแล้วขำหนักมาก แต่เห็นสีหน้าเจ้าบ่าวบรรยากาศเปลี่ยนทันที ตามรายงานของสื่อในพื้นที่ระบุว่าเจ้าสาวที่สวมชุดเต็มยศ จู่ๆก็ถูกรถลิมูซีนจอดส่งก่อนที่จะมาถึงสถานที่จัดงานแต่งงาน และทันใดนั้นก็มีชายสองคนในชุดสูทที่มีหมายเลขหนึ่งและสองวาดอยู่บนใบหน้าของพวกเขา เข้ามาจับยกขาของเธอเพื่อแบกเข้าสู่งานแต่งงาน ทำให้เจ้าสาวเขินอาย แต่เพียงไม่นานก็หัวเราะออกมา อย่างไรก็ดีหลังจากเดินไปได้เพียงไม่กี่ก้าว ชายทั้งสองก็แสดงสีหน้าดุร้ายและอดไม่ได้ที่จะคำรามออกมาเสียงดังลั่นหากชายอีกสองคนไม่มาร่วมช่วยกันแบกเจ้าสาว ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะล้มลงบนพื้นถนน ก่อนจะถึงสถานที่จัดงานก็เป็นได้ ผู้คนในที่เกิดเหตุเล่าว่าดูเหมือนว่าเจ้าสาวจะรู้ตัวมาก่อนแล้วว่าต้องถูกแบกเข้างาน เพราะเธอสวมกางเกงไว้ใต้กระโปรงชุดแต่งงาน นอกจากนี้จากภาพสถานที่ที่แขกถ่ายมานั้น จะเห็นว่าเจ้าบ่าวหน้าตาหล่อเหลาที่ยืนรออยู่บนเวที เมื่อเห็นเจ้าสาวเขาก็แสดงสีหน้ามีความสุขทันทีซึ่งทำให้บรรยากาศของฉากเปลี่ยนจากตลกตลกที่แขกพากันหัวเราะกับการแบกเจ้าสาวเข้างาน กลายเป็นบรรยากาศแสนอบอุ่นทันที อย่างไรก็ดีหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงในโลกออนไลน์ แม้ว่าชาวเน็ตหลายคนจะอวยพรให้ทั้งคู่มีชีวิตแต่งงานที่ราบรื่นและมีความสุข แต่ก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าผู้ชายต้องโลภเงินของครอบครัวของเจ้าสาวแน่ๆ ขณะที่อีกหลายคนแนะนำให้เจ้าสาวลดน้ำหนัก เพราะไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพของตัวเองเท่านั้นแต่ยังเป็นอันตรายต่อการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรในอนาคตอีกด้วย
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม
ขอบคุณครับ